มันอยู่ที่ดุลพินิจแต่ว่าอันเนี้ย ก็คือเราเห็นในคลิปแล้วก็คือในคลิปมีการขับรถเข้ามาชนกันในวงแล้วซะส่วนใหญ่ 90% ขับเข้ามาชนแล้วในวง ทั้งหมดเลยทั้งสองฝั่งแต่อยู่ๆมีคันหนึ่งไอ้มีจอดรอบนอกอยู่นอกวง
หวยยัดแม่โดนหักไอ้เหี้ย
มันเสียมูลที่โดนแม่งโดนทุกอย่างไอ้แล้ว
งั้นก็จบนี้ก็กูก็แยกย้ายกูก็เลิกเล่นแล้วกูก็ยุบละ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งอัปเดต
อยู่นอกวงคันหนึ่งทิ้งเอาไว้
พี่ว่าครับผม
คันหนึ่งอยู่ในวงหมดแล้ว
แล้วก็หลังจากไฟแล้วใช่ไหมพี่หลังจากประธานแล้วคันมีคันหนึ่งอยู่นอกวงใช่ไหมครับ อันนี้ผมขอแย้งพี่เพราะเรื่องสอบมาสี story ก็แก๊งอื่นก็ทำแบบนี้ครับ เรามีหลักฐาน
ไม่ได้นะในกฎมันชัดเจนนะ
แต่อย่างนั้นพวกแล้วที่พวกผมแพ้มาอะไรมาแล้วเจอแบบนี้ล่ะ
แล้วได้แจ้งหรือเปล่าล่ะ
เราได้แจ้งไหม
ข้อที่36แก๊งที่มี story ต้องเล่นภายในวง play zone เท่านั้นห้ามมีการทิ้งคนไว้นอกวงหรือเข้าช้าใดๆทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ
อะไรก็กูไอ้เหี้ย
ก็คือถ้าเกิดเข้าวงถ้าเกิดสมมติยกตัวอย่างพวกผมเข้าวงหมดแล้วแล้วอันนี้ถ้าเกิดพวกผมเข้าวงหมดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โดนอย่างเงี้ยนะไอ้สัตว์
แก๊งเลยเหี้ย
มาติด story แล้วนะหักตะกอนเนี่ย
ถ้าเกิดเขามีคนหล่นรถแล้วคันนี้ผมประทานปุ๊บคือถ้าเกิดคันหลังที่ตามเข้ามาไม่ทันก็คือ
ใช่ถ้าเห็นว่าเติมช้าจนน่าเกลียดแบบทิ้งรถไว้เพื่อ save เอาสภาพรถหรือว่าทิ้งไว้เพื่อขับเข้ามาจุ่มศพตอนทีหลังอะไรเงี้ยสภาก็จะพิจารณาว่าเขาช้า
ก็คือจะอยู่ที่ดุลพินิจสภาถูกไหมครับ
หลักๆอ่ะมันจะมีเวลา10 นาทีของสภาอยู่แล้วหลัง cooldown หมออ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ ซึ่งก็คือในหน้าเหมือนที่พี่ต้าบอกกันแหละมันมีอยู่แล้วครับตรงนั้นมันอยู่ที่ดุลพินิจแต่ว่าอันเนี้ย ก็คือเราเห็นในคลิปแล้วก็คือในคลิปมีการขับรถเข้ามาชนกันในวงแล้วซะส่วนใหญ่ 90% ขับเข้ามาชนแล้วในวง ทั้งหมดเลยทั้งสองฝั่งแต่อยู่ๆมีคันหนึ่งของ SMD จอดรอบนอกอยู่นอกวงเลยขับวนไปวนมาอยู่รอบนอก
ครับ
เป็นคันสีดำใช่
ซึ่งถ้าเมอหรืออะไรมันอาจจะอีกเรื่องนึงนะแต่นี่
มันไม่ได้เหม่อครับคืออันเนี้ยพวกผมเจตนาเลยพี่เพราะว่า
สีดำเหรอไม่ใช่สีเขียว
ที่ผมอ่านยกตัวอย่างจำเคสเล่นกับกากินังได้ไหมพี่ก็พวกผมก็เล่นแบบเนี้ยแล้วกากินังเขาก็คือที่ผมเอามาเนี่ยคือเอามาจากเคสกากินังที่คือเขารอจนพวกผมไปกันจนเหลือ10 กว่าคนแล้วเขาก็เพิ่งเข้าวงมาอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ก่อนที่ผมเล่นกันเนี่ย แล้วเล่นกับฮิโรชิเล่นกับอะไรก็เจอประมาณเนี้ยพวกผมก็เล่นกันแบบนี้กันมาทุกแก๊งเลย
เมื่อวันที่เป็นไอ้ไฟสุดท้ายเขาก็ทำนะที่แบบอยู่นอกวงแล้วเข้ามาเอานิกตอนที่แบบไฟจะจบแล้วอะ
ใช่ครับมันคือมันเป็นแต่ถ้าเกิดพี่ต้ากับพี่ว่านบอกว่าแล้วทำไมไม่แจ้งนั้นก็ตัดแต้มเลยครับพี่
ใช่เพราะว่ากฎอะผมใส่ไปตั้งแต่วันที่16ตอน 6:23
ป่ะขึ้นรถ
แล้วมันอยากชนะมากให้แม่งชนะ
ฮัลโหลเฮีย
ไอ้เหี้ย
608เฮีย608
608
ใช่เฮีย
เราชนะมาหลายรอบแล้วนะเว้ยแค่เราโดนหักแต้มดิ
นั่นแหละให้แม่งชนะไปจบ
โอเคเดี๋ยวโดนตัดแต้มนะ
ครับเฮีย
วงอันนี้คือ
โอเคเฮีย
มัน
ไม่ถ้าเขามีเวลาให้ไม่ใช่หรอมันไม่เกินอยู่แล้ว
ไฟนี่มันเป็นสามแล้วนะ
ไม่แต่นี้ไฟเก่ามันจะแจ้งไฟเก่าได้แจ้งไม่ได้แจ้งไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ฟังกูนะคือตอนต่อจาก
งั้นเอาอันนี้ไปก่อนก็ได้พี่น่าจะช้า
แล้วเรา เลยเราลงพร้อมกัน25 คนนะ
ไม่แต่ถ้ามึงจะแจ้งมึงต้องแจ้งตอนนี้เพราะถ้ามึงมาแจ้ง
เข้าใจครับ
กูทำอะไรไม่ได้
ได้แค่นั้นจบ
ฮัลโหลอีกอันหนึ่งมีปะไฟหนึ่งอะไฟแรกเลยที่บ่นมีปะ
ให้ได้แล้วถ้าเกิดเราเข้าวงหมด
มีปะมีปะถ้าไม่มีตอบไม่มีนะกูไม่อยากพูดเยอะนะไม่มีบอกไม่มีเสียเวลา
ก็ส่งหลักฐานให้สภา
ถ้าไม่มีก็พูด
ไป
ชนนะจะแจ้งปะแจ้งมันไปเลยเนาะ
สภาบอกว่าไฟแรกมีการเตือนไปแล้วนี่
พี่ว่างครับแล้วก็มีแจ้งเคสหนึ่งครับปืนโดนชนครับ
ไอ้เหี้ยเจอแบบนี้แล้วแม่ง
ตอนลงไฟแล้วครับ
คือคนอื่นทำได้สภาก็ตลอด
ใช่ ตอนกลางไฟอยู่
เมื่อก่อน
ต้าเรื่องได้บายเอาไง
มาแบบ
ได้บายต้องแจ้งข้างนอกว่ะ
ก็คือตอนชนโดนไฟถ้าเกิดไฟผมแพ้ก็คือต้องแจ้งข้างนอก
ก็เล่นปกติเลย
ได้บายมันต้องแจ้งข้างนอกอยู่อะเพราะว่าผมแก้ EMP เพิ่มมาแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
ครับ
ไปพี่
แม่งเลยเอาใบแม่งอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ก็
เอาส่วนในไฟแรกเราสภาเราเติมไปแล้วก็เติมไปได้แค่เอาแค่แป๊บเดียว
ไอ้เล้งนั้นหักแต้ม
สรุปคือมันจะมีเตือนเหรอครับพี่
ไม่ใช่หรอ
ไฟแรกก็คือเติมไปแล้ว
ให้สภาเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้จังหวะแค่
เขาบอกเป็นรถสีดำนะพี่ไม่เกี่ยว
กูรถสีเขียว
มั่วเลยเฮีย
สภาแจ้งกับพี่ว่าเตือนไปแล้วนี่ไฟแรกเมื่อกี้
โอเคครับได้ครับ
ไอ้นี้ตัดอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวไอ้
ได้แค่ได้อันเดียวพอ
หัก SMD แต้มนึง
ได้ครับพี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องเพิ่มอีกฝั่งนะแค่หักแล้วก็บวกค่าเฉยโอเคตามนี้
ครับ
เราโดนหักมากี่ลีแล้ววะสี่ป่ะ4-5 ลีแล้ว
หวยยัดแม่โดนหักอีกไอ้เหี้ย
เว้ย มันเสียมูลที่โดนแม่งโดนทุกอย่างอ่ะไอ้แล้วเมื่อก่อนทำไมแก๊งอื่นเขาไม่เคยเข้ามาเตือนเลยวะ
แล้วมันเสียมูลตอนโดนหักแต้มตลอดเลย
แล้วมันมีเวลาสอง story ที่เราโดนหักไปถ้ามัน
งั้นก็จบนี้ก็กูก็แยกย้ายกูก็เลิกเล่นแล้วกูก็ยุบละ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งอัปเดตก่อนที่16ก็คือวันที่เราเล่นกับกากินังว่า
ก็เมื่อวานที่ประเทศก็ทำนะพี่ทำไมเขาเห็นทำไมเขาไม่
เขาบอกว่าแล้วทำไมไม่แจ้งล่ะประมาณ
มันผิดที่เราไม่แจ้งไงไม่บอกเขาบอก
ถ้ารู้ว่าผิดทำไมไม่มาพูดอ่ะเหมือนของผมตอนนั้นผมอยู่นอกวงเกินสภาก็ขับรถมาบอกว่าเอ้ยเพื่อนเล่นแล้วนะครับผมก็ขับเข้าไป มัน
ก็ตามมา
เอาตรงนี้ก่อนไหมไฮไลท์เราจะได้ยาวขึ้นพอดีเลย
ก่อนมา
เข้าวงเลยทุกคนเข้าวงเลยทุกคนเข้าวงเลย
สวยพี่คิมสวยพี่ชาย
ทุกคนเข้าวงเลยไม่ต้องเถียงกันแล้วทุกคนเข้าวงเลยครับ
ดูกันเลยเฮียเหี้ยดีเฮด
ไฮไลท์จะได้ยาวขึ้นเนอะ
ขี้ร้องที่หาย ไม่แต่จริงๆสภา ถ้าเขาเปลี่ยนกฎวันที่เราเล่นกับ GTA น่ะแล้ว GTA มันทำอย่างนั้นน่ะ
ต้องงี้ดิ
แล้วเขาก็น่าจะรู้นะว่าเราก็นึกคิดว่ามันทำได้เขาก็คนมาเตือนตั้งแต่วันที่เราเล่นกับ TPS แล้วนะไอ้เหี้ยกูงงกับ mindset เขาอะว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมไม่แจ้งอะไรวะไอ้เหี้ยงงว่ะ
เอาแม่ง
เยอะอีกน้องอีกโล
อันนี้เล็กซัสเราดำหมดเลยใช่ไหมสองคันอ่ะ
ใช่ใช่
พี่แล้วเรามีด้วยเหรอพี่สีดำวงนอกอ่ะเรามีด้วยเหรอวะ
มีนะสีเขียวนะ
เรื่อยเฮียรั่ว
บอกเมื่อกี้ว่าเป็นรถสีดำอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยมันใช่รถเราเหรอวะ
มีบุคติ
รถสกายไงบุคติไง
แต่กูปกติเล่นตัดคลิปไปแล้วเดี๋ยวส่งกูให้ดูไม่ได้ช้าเลย
ไม่ทันเพื่อน
ลองแย้งดูลองแย้งดู
ใช่
บอกหลังจากประมาณนั้นที่มันจะเสีย
เขาส่งลงห้องแจ้งหลักฐานไปแล้วไอเขาส่งแต่
ก็ดีนะสกาย
แล้วมึงก็อ้อมไปหลังโกดัง
กูส่งให้ดู
เออค่อยว่ากันค่อยว่ากันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือเขาก็รู้ว่าวันที่เราเล่นกับ G2N อ่ะ G2N มันก็ทำอย่างนั้น ไอ้เหี้ยกูพวกกูก็เข้าใจว่าเออมันทำได้นะ แล้วเขามาเปลี่ยนกฎวันนั้นพอดี แล้วเมื่อวานที่เบสทำกูก็ไม่รู้ไงว่ามันทำไม่ได้แล้ว
ฮัลโหลพี่แซคสกอร์เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาก็คนมาเตือนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเปล่าคือที่ไม่แจ้งเพราะไม่รู้เว้ยไม่ใช่ว่าไม่แจ้งเพราะแบบเออเหี้ยเห็นแล้วแบบไม่อยากแจ้ง
ช่องเอาบินแต้มก็โดนหัก
มาโฟกัสโฟกัสโฟกัสจะเสียมุดจะเสียมุด
อันนี้แล้วก็เคสนิกกี้แจ้งถ้าเกิดจะแจ้งนายไปก็แจ้งข้างนอกเลย คือสุดท้ายฟังนะต่อให้เราจะแพ้พอเขายกตัวอย่างมึงชนเขาชนปืนเขาตอนเนี่ย ต่อให้ไฟมึงจะแพ้อะไฟไอ้สมมติมึงไอ้นิกกี้โดนชนเนี่ยไฟที่
มันมาแล้ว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 
เดี๋ยวค่อยเล่น
เล่นก่อนไม่ต้องพูดแล้ว
มาโฟกัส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 
เอาชนะมันเว้ยเหี้ย
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
สักคันเลือกเลือกเลือกอย่าหลุด point เลือกสักคัน
เลือกเลือกเลือก
เหี้ยแกงขี้ร้องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแกงขี้ร้องไอ้ควายไอ้เหี้ยขี้ร้องไอ้ควายเหี้ยแกงขี้ร้องไอ้สัตว์
เอาผ้าขาวเอาผ้าขาวอ่ะใช่ป่ะ
มันเป็นเล็กซัสมันเป็นเล็กเอาผ้าขาวผ้าขาวผ้าขาว
มีสองคันด้วยอันนี้
มีปืนไม่มีเล็กซัส
เนี่ยคันนี้สุดจัดเลยโดนเยอะเนี่ยล้อขาวเนี่ย
ล้อขาวเนี่ยตัวหางเรา
คุยอะไรไอ้สัตว์ยี่ขี้ร้องไอ้สัตว์ยี่ขี้ร้องเหี้ยหมาไอ้สัตว์เหี้ยหมาจนตอกไอ้เหี้ยคุยอะไรเหี้ยหมาจนตอกไอ้สัตว์เหี้ยหมาจนตอกคุยไอ้เหี้ยดิเบสไอ้สัตว์เหี้ยหมาจนตอกคุยหลงไอ้ควายชื่อกระโหลกมึงใครไหนล่ะโง่
มึงอะใครมึงอะใครมึงอะใครไอ้ควายมึงอะใครไอ้ควายไอ้เหี้ยดังแต่ท่อร้องไม่วิ่งไอ้สัตว์
คุยอะไรสัตว์เหี้ยหมาขี้ร้องกูต่อให้กูต่อให้กูต่อให้คุยอะไรกูต่อให้คุย
ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดังแต่ท่อร้องไม่วิ่งไอ้ควายดังแต่ท่อร้องไม่วิ่งไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมีแต่เสียงไอ้เหี้ย
คอโบมาคอโบมาดิมาดิ
ฟังเพื่อนฟังเพื่อนนู่นพี่นี่ไฟตรง
เฮ้ยกูเห็นกูเห็น
มาลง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 
เฮ้ยร้องดิเหี้ยหมาไอ้สัตว์หนีดิสัตว์หนีตายดิเหี้ยหมาลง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 
การหัวตกกัน
ใครมาใครสมาใครสมาใครสมาดิเพดึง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 สมาสวยดึงสไปดึงศพพี่เปียตายพี่เปียตายดึงเอาพี่เปียเอาพี่เปียดิเอาพี่เปียเอาพี่เปียเอาพี่ กักศพหลังขวากักศพหลังขวากักศพหลังขวากูโดนระเบิดกักศพหลังขวาเพื่อนดิเพดิเพดิเพกักศพหลังขวา
ตัวเดียวเนี่ยเห็นป่ะกูกดอ่ะไอ้ตรงไอ้เนี่ยแม็กลาเรน
เฮ้ยดึงศพดึงศพเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะเพื่อนตายไม่เล่นลึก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 ชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ทำควายอะไรมึงไอ้เหี้ยกากเฮ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ควรไม่เข้าหลังกู
ดีดีเดี๋ยวพี่ชุบดิ
กระจอกจริงไอ้เหี้ยควาย
เดี๋ยวพี่ชุบ
กระจอกจริงไอ้เหี้ยเด็ก
ไปดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วยเพื่อนดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วยพี่บุ๊คพี่บุ๊คดึงศพไปพี่บุ๊คผมการหลังให้ดึงศพไปเลยดึงศพ ดึงศพดึงศพกักศพใหญ่บ้านแตกใหญ่บ้านแตก
จริงไอ้เหี้ยควาย
กาศพหลังซ้าย
ซ้ายหลังซ้ายหลังกักศพซ้ายหลังเพื่อนกักศพซ้ายหลังกักศพซ้ายหลังกักศพซ้ายหลัง
ดึงศพหน่อยมาดึงศพหน่อยมาดึงศพหน่อย
มันนามันโหนมันกระโหลกหัวเลยมึงไอ้ชิบองไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ขายหน่อยโดนขายหน่อยโดนซ้ำขายหน่อยโดนซ้ำขายหน่อยโดนซ้ำ
ไอ้เหี้ย เพื่อนนี่วินชูเพื่อนนี่วินชูเพื่อนนี่ชูเพื่อนนี่ชูเพื่อนนี่ คุยไอ้สัตว์คุยไอ้เหี้ย คุยไอ้ควายคุยมึงทำควายมึงทำควายอะไรมึงทำควายอะไรสัตว์
ชุบชุบชุบ
อังกลับมารีเพื่อน
ชุบชุบ ควายควาย
ไอ้เหี้ยไอ้เพชร
เอาเพื่อนมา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 อย่าเพิ่งตีดิเอาเพื่อนมา
โอ้
มันไม่วิ่งมาคนเดียวมึงจะกระเติกอะไร
ไอ้สัตว์ไหวเปล่าขี้แงไหวเปล่าขี้แงไอ้สัตว์ขี้แงเด็กขี้แงไหวเปล่าไอ้เด็กเชี่ยขี้แงคุยไหวเปล่าไหวเปล่า ไอ้สัตว์สีมึงไม่ขึ้นอย่าทะลึ่งบอล
เอ้ยเหี้ยพี่ตอนคมจัดไอ้สัตว์
เด็กเพิ่งเกิดมีเสียงคุยเลยไว้หน้าโง่
โอ้โดนหมดละไอ้เหี้ย
ปืนกดจากทางไหนฮะ
ไอสัตว์นิ่ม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 จัดน้องนิ่มจัดไอสัตว์ไอกะโหลกไอเชี่ยกะโหลกไอควายฝีมึงไม่ได้ทะลึ่งมาวัดคุยเลยกูไว้กูเดินตีเป็นไก่ไอ้น้องไอเชี่ยกะโหลกมึงไหวป่ะไอสัตว์มึงไหวป่ะไอเชี่ยเด็กขี้แงกูขอเรียกแก๊งหมูได้ขอเรียกว่าแก๊งหมูได้แก๊งหมู
ไอ้ฟังนะโอ้มึงไอ้เหี้ยตั้มแต่เล่นกดโง่ๆของมึงใส่กัน
เล่นหนักแล้วนะ
เออหลอกไอ้เนี่ยควายไอ้เหี้ยขยะไอ้คุยปากร้องเลยมึงร้อง
มึงกายออกที่เป็นเพราะอะไรอ่ะไอ้ควายมึงออกที่เป็น
เย็ดเย็ดเย็ด ไอ้เหี้ยด่าคนอื่น no name มึงมี name มากมั้งไอ้เหี้ยโอ้โห
จะร้องไอ้น้องคุณมันกดแล้วจะร้องไอ้ที่โดนตัดนิดหน่อยจะร้องไอ้ขยะไอ้ควายกระโหลกมึงฟ้องมั่นใจควายเลยมั้งไอ้ชี้คิมโตไอ้สัตว์ไอ้ชี้ตัวเสียงดังไอ้นี่เด็กเพิ่งเกิดมึงเกิดมาจากไหนวะไอ้น้องควายเด็กเพิ่งเกิดเพิ่งบทไอ้ควายไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนานเพิ่งเคยชนะไอ้ควายเพิ่งมีบทกูชนะมากี่รอบแล้วไอ้สัตว์กูไม่ชิวกูไม่ฟรีไอ้น้องกูชิวไอ้กระโหลกควายขี้คิมโตไอ้กิจ
เปียกกี้ตัดเอาเปล่าเปียกกี้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรมาเอากับ
ผมออกแล้วผมไม่ได้ด่าแล้วผมเดินออกแล้วรถฝั่งนู้นครับ
ออกด้วยนะครับ
ครับออกแล้วครับปลดให้หน่อยครับ
โดน50,000ครับ